สวัสดีค่ะสาวทุกคนวันนี้กับอีฟเองนะคะ วันนี้ค่ะจะเห็นได้เลยว่าเราแบบแต่งหน้าเตรียมพร้อมแบบแต่งตัวอะไรมาสวยงามแล้วนะคะ แต่ว่าจะให้สวยกว่านี้นั้นเราจะต้องมีกลิ่นที่หอมหวนด้วยนะคะ เคยไหมบางทีเวลาที่เราไปไหนกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบอุ้ยนางแต่งหน้าแต่งตัวสวยแต่แบบเฮ้ยทำไมนางมีกลิ่นแปลกๆมีกลิ่นอับเอออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกับอีกคนนึงที่ถึงจะแบบว่าเออแต่งหน้าอาจจะสวยน้อยลงมาหน่อยหรือไม่ก็สวยแต่ว่ามีกลิ่นหอมด้วยเราก็อยากเดินกับคนที่เขามีกลิ่นหอมมากกว่าถูกไหมอันนี้ไม่รู้เป็นคนเดียวหรือเปล่าแต่เวลาที่อยู่ใกล้ใครแล้วที่เขามีกลิ่นหอมเนี้ยเราจะรู้สึกว่าหูเขามีเสน่ห์จังเลยทำไมแบบเราอยากอยู่ใกล้เขาคิดดูดิขนาดอีฟเป็นผู้หญิงอะเวลาอีฟอยู่ใกล้ๆกับแบบคนตัวหอมๆอะไรเงี้ยอีฟยังแบบรู้สึกแบบโอ๊ยคนนี้แบบมีเสน่ห์น่าอยู่ใกล้คือแบบอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อที่แบบเออได้กลิ่นหอมเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้โรคจิตหรือเปล่านะแต่คิดดูดิว่าผู้หญิงอะยังรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วแบบผู้ชายหนุ่มๆเนี่ยเขาต้องชอบแน่นอนนะการที่เราจะฉีดน้ำหอมในแต่ละวันนี้มันจะต้องดูแบบองค์ประกอบหลักดูลุคของเราโดยรวมด้วยว่าอ่ะแต่งตัวแบบไหนแต่งหน้ายังไงวันนี้จะไปไหนทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเราฉีดให้เราดูสวยแล้วก็หอมมันก็จะต้องแบบเลือกนิดนึงอะแต่ถ้าใครไม่รู้แบบคิดไม่ออกนะคะว่าเอ้ยแล้วจะยังไงดีจะเริ่มเลือกจากอะไรดีนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยจะมีสามกลิ่นสามสไตล์นะคะมาแนะนำกันค่ะเริ่มจากกลิ่นแรกเลยนะคะนี่แต่งหน้าแต่งตัวมาขนาดนี้นะแน่นอนว่าจะต้องเป็นกลิ่นที่แบบช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เรานะแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเซ็กซี่นิดๆเย้ายวนหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือกลิ่นนี้เลยนะนี่จะเป็นกลิ่น cara lily นะคะจาก Cute Press นั่นเองซึ่งกลิ่นนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่นที่แบบมีเสน่ห์แบบว่าหอมหวนเย้ายวนจากดอกลิลลี่นะคะคืออารมณ์กลิ่นที่นำเลยคือจะเป็นกลิ่นหวานๆนะคะแต่ก็ไม่ได้หวานซะทีเดียวมันจะมีผสมผสมของราสเบอร์รี่อยู่นิดๆนะคะซึ่งมันก็จะเป็นหวานซ่อนเปรี้ยวนะและในกลิ่นเจือๆสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีแบบความวานิลาอยู่เล็กๆนะคะและนี่ก็คือขวดของเขานะเห็นไหมแบบดูสิมันแบบโอ้มีความเข้ากันมากๆกับกล่องนะคะน่ารักมากๆอ่ะคือกลิ่นเนี่ยอีว่าเหมาะกับสาวๆที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองนะหรือว่าวันไหนที่เราแบบต้องการเพิ่มความมั่นใจในตัวเองอยากให้แบบเออ up look ให้มันดูเซ็กซี่ขึ้นแล้วก็แบบมีความขี้เล่นนิดๆอะไรเงี้ยคือกลิ่นเนี้ยเหมาะมากๆคือฉีดไปแล้วมันก็จะแบบว่ามีเสน่ห์เย้ายวนชวนหลงใหลอะไรอย่างเงี้ยอีว่าตัวเนี้ยฉีดแล้วแบบเหมาะกับงานที่แบบเออค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงหรือว่าจะไปแบบงานกลางคืนดินเนอร์ใต้แสงเทียนอะไรที่มันเป็นแบบกลางคืนคือแบบว่าสวยๆหรูๆอะไรประมาณนี้ก็คือกลิ่นนี้เลยนะคะต่อมาค่ะมาในลุคสีชมพูแบบนี้นะคะแน่นอนว่าจะต้องเป็นแบบลุคของสาวหวานนะคะสำหรับสาวหวานนะคนไหนที่แบบอยากจะเริ่มลองฉีดน้ำหอมนะคะอีก็แนะนำเป็นกลิ่นนี้เลยนะคะอันนี้คือกลิ่น Juliet Rose ค่ะซึ่งจะเป็นกลิ่นหอมจากดอกกุหลาบนะคะแล้วก็จะผสมเออ cassis มาด้วยซึ่ง cassis เนี่ยค่ะมันก็จะช่วยแบบว่าเพิ่มความสดชื่นให้มากขึ้นนะคะเพราะว่ากลิ่นจากดอกกุหลาบเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่แบบหวานๆน่าทะนุถนอมเป็นกลิ่นที่แบบอ่อนโยนนะคะพอมันมีกลิ่นของความสดชื่นเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็แบบเออดูมีอะไรขึ้นนิดนึงอ่ะมันแบบไม่ใช่กลิ่นหอมหวานเลี่ยนๆนะวาเลนไทน์ก็ใกล้จะถึงแล้วอีว่ากลิ่นเนี้ยค่ะเหมาะกับแบบสาวๆที่แบบว่าตกอยู่ในห้วงแห่งความรักแบบมีความสุขกลิ่นเนี้ยเหมาะมากๆที่แบบฉีดไปเดทกับแฟนไปกินข้าวดูหนังดินเนอร์กันสวยๆใสๆนะแล้วก็ฉีดไปตามอาจุดชีพจรข้อมือคออะไรตามนี้นะคือแบบฉีดให้มันแบบมีกลิ่นอ่อนๆนะคะรับรองว่าฉีดกลิ่นนี้แล้วนะเราจะกลายเป็นผู้หญิงที่แบบน่ารักอบอุ่นไร้เดียงสาอะไรอย่างเงี้ยดูแบบมีความน่ารักมุ้งมิ้งขึ้นมาในทันที ซึ่งใครที่เป็นสาวหวานนี่ว่ากลิ่นเนี้ยห้ามพลาดเลยและสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่เป็นสาวอารมณ์ดีมีชีวิตชีวานะคะดูแบบสดใสนะก็จะแนะนำกลิ่นนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่น daisy star ค่ะ ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากความสดใสของดอกเดซี่นะคะ แล้วก็จะผสานกับกลิ่นของเกรปฟรุตค่ะที่จะช่วยให้ความแบบหอมแล้วก็สดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คือกลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นที่แบบหอมเบาๆ มีความแบบดมแล้วสบายๆ มีความสดชื่น มีชีวิตชีวา แล้วก็มันจะมีติ่งของความเป็นวานิลาอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหวานๆซ่อนอยู่ในกลิ่นด้วยนะคิดว่ากลิ่นนี้เหมาะกับแบบวันสบายๆ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันว่าจะไปเรียนไปทำงานนะคะ หรือว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้ที่มันเป็นแบบอะไรที่มันเป็นอารมณ์สดชื่นสดชื่นนะคะทุกคน หรือว่าใครที่แบบโอ๊ยเหงาหงอยเศร้าสร้อยเหลือเกินอยากจะเพิ่มความสดชื่นให้ชีวิตนะคะ ก็ฉีดกลิ่นนี้เข้าไปแล้วแบบมันจะ feel good ขึ้นมากๆฉีดแล้วแบบ happy อ่ะจะไปเดทกับแฟนกินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออไม่ชอบกลิ่นหวานๆเป็นแบบบุคลิกไม่ใช่สาวหวานอยากได้ความสดใสสดชื่นนะคะ ก็ฉีดกลิ่นนี้ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะแบบหอมสดชื่นไปทั้งวันเลย ในหมู่มวลดอกไม้ทั้งสามกลิ่นที่พูดมานะคะ กลิ่นที่แบบว่าฉีดบ่อยที่สุดนะเลยรู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเองมากที่สุดนะคะ คือกลิ่นนี้ค่ะเป็นกลิ่น daisy star นะคะ ซึ่งมันแบบมันหอมจริงๆทุกคนมันหอมสบายๆแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็แบบ happy ขึ้นนะแล้วคือก่อนหน้านี้โดยส่วนตัวอีแบบอีจะไม่ค่อยชอบฉีดน้ำหอมเพราะว่าอีเวียนหัวนะคะ แต่ว่าอีลองมาแล้วทั้งสามกลิ่นนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นไหนที่ฉุนหรือว่าเวียนหัวเลยอะทุกคน คือมันจะเป็นกลิ่นที่แบบจะว่าอ่อนจางก็ไม่ใช่แบบจะเข้มฉุนก็ก็ไม่ขนาดนั้นนะคือสามารถฉีดได้ทั้งหมดสามกลิ่นนี้เลยนะคะ ไม่มีกลิ่นไหนที่ทำอีแบบออกเวียนหัวจะอ้วกหรือนี้ไม่มีเลยและเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการฉีดน้ำหอมให้ติดทนนะคะทุกคนก็คือว่าเราต้องฉีดไปตามจุดชีพจรของเราต่างๆค่ะก็เช่นอ่ะหลังหูนะปึ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้อมือนะคะ ข้อมือ ปึ๊บปึ๊บอ่ะถูถูด้วยแบบไม่ต้องเยอะอะไรขนาดนั้นก็แบบอ่ะข้อมือถูถูไปนะคะ แล้วก็อ่ะถูถูที่คออีกทีนึงนะคะ แล้วก็ตามข้อพับนะคะ ข้อพับแขนอะไรอย่างเงี้ยและอีกที่หนึ่งเพื่อนรู้ไหมคะว่าคือที่ไหนติ๊กตอกติ๊กตอกให้ถ่ายเฉลยแล้วกันค่ะ อีกที่นึงก็คือข้อพับบริเวณหัวเข่านะคะ ตรงแบบตรงข้อพับขาเลยอะก็ฉีดลงไปนะคะที่ข้อพับขาของเรา เวลาที่น้ำหอมมันแบบผสมไปกับกลิ่นตัวแล้วเนี่ยคือโดยธรรมชาติของน้ำหอมอะค่ะมันจะระเหยขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของเราเนี่ยมันก็จะได้แบบว่ายังไงติดตัวเรานานนะแบบแล้วมันก็จะฟุ้งขึ้นมานะคะ ลองดูนะฉีดที่ข้อพับหัวเข่านะคะ มันจะแบบหอมนานกว่าเดิมอ่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะเขาบอกว่าอย่าฉีดน้ำหอมใส่เสื้อผ้านะคะ เพราะว่ากลิ่นมันจะจางเร็วนั่นเองคือกลิ่นมันไม่ได้ติดอยู่กับตัวเราอะมันไปติดอยู่ที่เสื้อผ้าแทนนี่รับรองเลยค่ะว่าถ้าเพื่อนเลือกฉีดน้ำหอมให้แบบเออเข้ากับลุคในแต่ละวันเข้ากับ activity ของเรานะคะ ก็จะช่วยยังไงเสริมบุคลิกภาพให้แบบเราดูสวยขึ้นนะดูแบบดูดูสวยอย่างเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นเพราะว่าสวยด้วยนะคะแล้วก็ตัวหอมด้วย วันนี้ก็มาบอกที่ในการเลือกน้ำหอมฉีดกันง่ายๆอย่างนี้นะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดมดูได้นะคะที่ Cute Press ทุกสาขาเลย บอกเลยว่าหอมมากจริงๆนะขวดแพ็กเกจเขาแบบสวยหรูดูแพงนะคะ แต่ว่าไม่แพงนะทุกคนขวดหนึ่งประมาณแบบไม่ถึง ห้าร้อย บาทอะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะยังไงก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะ ทั้งใน Facebook นะคะ Instagram ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ไปไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย